สวัสดีครับ ผมนายธีรเดช อกนิษฐ์รหัสนักศึกษา หกสามสี่ศูนย์สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำหนังสือนวนิยายเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าเขามาเชงเม้งที่ข้างๆหลุมผมครับ เขียนโดยนะครับ นักเขียนชื่อว่าลาซ่านะครับสำนักพิมพ์นะครับ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์เอเวอร์ไวครับ เหตุผลที่ผมอยากมาแนะนำหนังสือเรื่องเขามาเชงเม้งที่ข้างๆหลุมผมครับ เป็นเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ มีความน่าสนใจนั่นก็คือ หนังสือจัดอยู่ในหมวดหนังสือวายหรือหนังสือวายยูรินะครับ ซึ่งความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งประการนะครับ ก็คือปกติแล้วหนังสือนวนิยายจะเกี่ยวกับความรักของมนุษย์ธรรมดา แต่หนังสือเล่มนี้เป็นความรักของคนและวิญญาณครับ เนื้อหาภายในเล่มนะครับจะกล่าวถึง หน้าร้อนของทุกปีนะครับ เมธจะอดอิจฉาไม่ได้ ที่เห็นหลุมศพเพื่อนบ้านนั้นคึกคักไปด้วยผู้คนและเขียวชอุ่มสวยงาม ไม่เหมือนตัวเขาเองที่หลุมเป็นสีน้ำตาลแห้งแล้ง เพราะไม่มีแม้ญาติมาเชงเม้งให้เลย ใครจะคิดว่าปาฏิหาริย์เพิ่งจะมาบังเกิดกับเขาเมื่อตายไปแล้วเมื่อปีนี้นะครับ หลุมศพข้างๆ มีเด็กคนหนึ่งมาร่วมเชงเม้งด้วย และเด็กคนนั้นนะครับสามารถมองเห็นเขาได้ อาจเป็นเพราะความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ที่ทำให้หัวใจของเมธเกาะเกี่ยวอีกฝ่ายไว้ แต่ความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้อย่างไร เมื่อเขาเป็นผี ส่วนเด็กคนนั้นเป็นคน แล้วรูปร่างหน้าตาจะคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่เอาจริงๆ อายุเขามากกว่าอีกฝ่ายตั้ง ยี่สิบ กว่าปี แทบจะเป็นพ่อลูกกันได้เลย และประการสุดท้าย พวกเขาดันเป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่นะสิ ครับผมสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็มีความน่าสนใจอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนี้เป็นหนังสือนวนิยายที่เกี่ยวกับความรักของชายรักชาย และยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ เป็นความรักระหว่างของคนกับวิญญาณนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าไปหาซื้อได้ที่ร้านนายอินหรือว่าเว็บไซต์นายอินนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ